โอ้โหเพื่อนๆดูฮะ โอ้โหแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว อันนี้เป็น มะม่วงแล้วก็ มีองุ่นแล้วก็มีหมักตอง <laughs> นี่หมักตองหรือกระท้อนแซ่บๆอุ้ยอันนี้จะมีพุทราแล้วก็มะม่วงนะ อันนี้เราสั่งมาจากไร่พัชราภาเจ้าดังใน TikTok นะครับเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้เป็นมะขามมะยมแล้วก็ มะม่วงเหมือนกันโอ้โหดูมะขามเขาใหญ่มาก นี่พริกเกลือสามรสเขาก็มีโอ้ยมีกุ้งด้วย ว้าว โอ้โหพุทราลูกใหญ่โอ้ยพริกเกลือเขาแบบ กรอบมาก โอ้ยอันนี้เป็นมะม่วงเบา กับกุ้งแห้ง อร่อย และไม่มีกลิ่นฉุนนะฮะ คนท้องก็ สามารถทานได้นะ หรือว่าเราแพ้ท้อง <laughs> แทนภรรยาเราแล้ว <laughs> ขอลองหมากต้องหน่อยนะครับ นี่เราจะใส่กับองุ่น อันนี้บ้านผมจะเรียกหมากต้องนะครับ ภาษากลางไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ยังไงช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> ว้าวลาวเสยนะ <laughs> ดูเพื่อนๆ double tap ถ้าทานไม่หมดนะครับ สามารถนำไปใส่ถุงแล้วก็เติมน้ำเปล่า และนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ อยู่ได้นาน 1-3 เดือนเลยนะฮะ ของจริง เต็มเครื่อง